นี่ชาร์จโกโปร นานแล้วเตี๋ยวเรือทะเลแหวก มากี่ทีไม่เคยได้กินร้านปิดตลอด จุดชมวิวบางแก้ว โอ้สวย ช่วงนี้น้ำลง สูงมากต่ำมากไม่ใช่สูงมาก คนไปเดินเก็บหอยกันด้วย นี่ถนนที่เรามานะ อำเภอบางแก้ว เดี๋ยวถัดไปอีกสักประมาณ สองสาม กิโลก็จะถึง หาดทรายเม็ดแรกแล้ว ถึงแล้วหาดทรายเม็ดแรก พามาเหยียบทรายเม็ดแรกอ่าวไทยหน่อย คนตกปลาเยอะเลยวันนี้ นี่น้ำลงเยอะสวยไปอีกแบบนึงนะ อืมมีสั่งปลาเป็นมาเลยนะ
ดูเปลือกหอย ใส่ตู้ปลา
เออหาไปข่อยดิ
ไม่สวย ดูแปลก
มีน้ำใสๆนะ น่าว่ายจังเลย
ๆว่าจะมาดูเปลือกหอย
จุดพักถัดมาแล้วครับ หาดปึกเตียนเพชรบุรีเนี่ยตอนนี้ มาหาป้าหน่อยป้าอยู่กลางทะเลนานละ ช่วงนี้น้ำลงสุดนะ แต่ว่าหาดทรายโดนถมไปเยอะ เพิ่งจะเห็นหาดโผล่มา เอาเวลาน้ำขึ้นนี่ก็ขึ้นเต็มเต็มหินเลยน่ากลัวเวลาลมแรงๆ เหลือกระติ้วหนึ่งพระอภัยมณี
ใช่
มีเป่าปี
ตัวติ้วเดียวเอง
ไม่ได้มาซะนานเลยคิดถึง หืม นู่นไงขาวๆเห็นไหม นี่ห้ามรถเข้านะแต่มอเตอร์ไซค์เข้าได้ยังดี อื้อเดี๋ยว นี่เรือรอบ นี่คนตกปลาเยอะเลยนะดูท่าทาง น้ำใสมากเลย ที่เก่า คนตกปลาเยอะเลยวันนี้วันอาทิตย์ อ๋อปลาหมึกเรายังอยู่ดีนะไปสวัสดีกันหน่อย ไม่เป็นไรไปได้อืม อืม ผ่านก็พังไปตามกาลเวลา เบียด
ดูไอ้อะไรนะบานาน่าโบ๊ท
นี่ถึงแล้วครับสะพานปลาหมึก อืมยังอยู่นะแต่ว่าหนวดกุดไปบ้างแล้วหางพังไปแล้ว ไม่มีใครมาซ่อมแซมเลย มีเรือมาตกด้วย คนตกเยอะเลย น้ำใสๆคลื่นลมก็ยังไม่มี ชมบรรยากาศหาดชะอำวันนี้หน่อยนะครับวันนี้หลังโควิดเริ่มคึกคัก
อะ
หืม
สามวัน
เอออาทิตย์หน้าเต็มแน่ อ่าถึงแล้วหาดบางเกตนะอันนี้ ยังกางเต็นท์ได้เหมือนเดิมนะ น่าจะเป็นแห่งเดียวมั้งที่กางเต็นท์ได้ริมหาดแบบนี้ สไตล์แคมปิ้งได้นะครับแถวนี้ ห้างใหญ่สวยงามเหมือนกัน ไม่มีอะไรขายเลย เก็บหอยไปใส่ตู้ปลาหน่อยสิ หอยไปใส่ตู้ปลา
สวยเลย
มีแมงกะพรุนด้วย ยังไม่สูญพันธุ์ไปจากท้องทะเลไทย เนี่ย
สวยเลย
อ่ากลับบ้านไปหาดเจ้าดีกว่า นอน ปูเสื่อนอนเล่น
หาซื้ออะไร
สักคนละป๋อง
ซื้ออะไรจะกิน
เออ ซื้ออะไรเข้าไปกินหาดเจ้า
ย่างอะไรหอมกัน
หาดเจ้ามีที่นั่ง อืม
หนัง แต่บางๆ
อืม ฝากระหยง อืม
แมงวันมาแล้ว
อืม อืม อะไรปิ้ง นี่หาดเจ้าสำราญครับ พกเสื่อมาด้วย สบาย คนเยอะเลยวันนี้ ไม่ไหวแล้วครับ เมาแล้ว ขอนอนดีกว่า จะได้กลับบ้านเร็วๆ